โอ้โหบรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์ขึ้นโอ้โห บรรยากาศดีมากสุดยอดอ๋อนี่ครับเนี่ย นะ ช่องเขาครับที่สวนสมุยบ้านสะเกตครับโอ้โหสวนสมุยจุดชมวิวบ้านสระเกศครับ โอ้โหบรรยากาศสุดยอด เยี่ยมมาก พระอาทิตย์ขึ้นตรงโน้นโอ้โหสวย นี่น้องเปาอยู่นี่นะโอ้โห บรรยากาศสุดยอดมากเนี่ย โอ้โหบรรยากาศเนี่ย นี่นี่สวยนี่นี่ นี่นี่มาชมบรรยากาศนั่นก็โอ้โหต้นไม้สวยๆ เยอะเลย เออเจ้าเอียงอยู่นี่เจ้าเอียง เจ้าเอียงเจ้าเวียงยี่วินยี่โน่นเนี่ย บรรยากาศดีมากนะสวยสุดยอดนี่ นี่ครับบรรยากาศ เนี่ย ใครมาเที่ยวชมมาพักผ่อนนะโอ้โห สวยสุดยอดบรรยากาศดีมาก สวนสมุยบ้านสระเกศก็ตัดหญ้าอยู่นะ นะตัดหญ้าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ครับนะโอ้โหเยี่ยมบรรยากาศนะ บรรยากาศดีมากสุดยอด อ่ะอยากใครว่ามาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะกางเต็นท์พักผ่อนตรงนั้นก็ได้ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็ได้นะเขาตัดหญ้าหญ้าใบไผ่ครับโอ้ บรรยากาศดีมากสุดยอดเนี่ย โอเคครับนะอยากให้ก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ กางเต็นท์พักผ่อนเนี่ยโอเคครับ